ดีค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นะคะตัวหนูเล็กเองนะคะ ก็ได้ทำแบรนด์นะคะ L.Rich นะคะครีมกันแดดนะคะที่เป็นเนื้อบางเบานะคะ ตอบโจทย์มาให้กับใครหลายๆกลุ่มนะคะ ที่ชอบใช้แป้ง ใช้ cushion หรือใช้รองพื้น หรือผิวสองสีนะคะก็สามารถที่ใช้ครีมกันแดดของเราได้นะคะ มาดูเนื้อครีมกันแดดของเรากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เนื้อครีมกันแดดของเราจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมกันแดดเนื้อบางเบา ที่เกลี่ยลงไปแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราได้ทันทีค่ะ และตอนนี้นะคะครีมกันแดดของเรานะคะ ก็มีรีวิวนะคะ หลายท่านมากๆเลยนะคะ ที่ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์จริง ๆนะคะ ก็วันนี้ค่ะหนูเล็กก็เลยทำเป็นระบบตัวแทนขึ้นมาค่ะ แล้วก็จุดประสงค์ของหนูเล็กคือหนูเล็กต้องการที่จะหาตัวแทนนะคะ1จังหวัดเพียง1คนเท่านั้นค่ะ แต่คุณสมบัติของคนที่จะได้เป็นตัวแทน1จังหวัดและ1คนนั้นจะต้องใช้สินค้าของเราดูก่อนว่าเป็นยังไง ใช้ไปประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์ก็จะรู้ค่ะว่า สินค้าของเราดีหรือไม่ ถ้าสินค้าของเราดี คุณก็สามารถไปต่อได้ แต่คุณได้รับสิทธิ์ก่อนคนอื่นที่เข้ามาซื้อย้อนหลังหรือว่าซื้อผ่านบริษัทนะคะ ก็คุณสามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้นะคะ ด้วยการที่คุณนะคะ ทักทายมาหรือว่าตามคลิปต่างๆนะ ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะ1หลอด290 บาทนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะลุ้นรับเป็นตัวแทนแล้วก็สะสมทองได้อย่างง่าย ๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะหนูเล็กเปิดรับโอกาสนะคะ ให้เพียงแค่วันที่ 31 กรกฎาคมเท่านั้นค่ะ หลังจาก 31 กรกฎาคมนั้นหนูเล็กขออนุญาตที่จะปิดรับสมัครตัวแทนจังหวัด ขออนุญาตเปิดรับแบบกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ใครคู่ควรใครเหมาะสมก็จะมอบให้กับคนนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปิดบิลนะคะ เยอะแยะมากมายขอแค่คุณมีหัวใจ แล้วก็เปิดใจกับเราคนละครึ่งทางก็พอนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ก็ประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจนะคะ วันนี้ก็ฝากกันแดด L.Rich ด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มองหาโอกาส และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ เชื่อผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณว่าเราสามารถจับมือแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันได้นะคะ ทักทายมาได้เลยค่ะ กับ L.Rich ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ